ไม่ไหวละพี่ต้องเปลี่ยนหน้ากากแล้ว
พี่เจมพี่เจมอันนี้อันนี้อันนี้เขาหนวดตั๊กแตนล็อกเกอร์ล็อกเกอร์
ไม่เอาใหม่พี่ว่าพี่ว่ายังรอด
เอาเอาเป็นชอนชอยอีกแล้วเหรอแก๊งแมงวันนะแก๊งแมงวันนะเฮ้ยมาเร็ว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 
ไอ้ระวังโดนล้างบางนะเว้ย
โดนไบก้อนฉีด
ตอนหลังพี่โหวตพี่ฟุกแล้ว
มาฟาร์มกันทำไมไม่รู้
ไบก้อนไบก้อนอ้าวพี่เต้ผมกดไปแล้วผมนึกว่าพี่จะเปลี่ยนทันไม่ โอ้ชิต ชิบหายแล้ว อุ้ยผมมีสแกน แพท มึง มึงคือแก๊งแมงวันจริงหรือเปล่า มึงคือแก๊งแก๊งผมเป็นไรเนี่ยผมพูดสละมั่วไปหมดแล้วสัตว์ มาเพื่อนมึงมีสแกนหรือเปล่า แมงวันเป็นคนดีแมงวันเป็นคนดี พี่เจมไม่มีเหรอพี่เจมแล้วพี่เจมมาทำอะไรเนี่ย พี่เจมพี่เจมแม่งเอาอีกแล้วนะไม่มีสแกนแต่มาอยู่กับคนที่มีสแกน พี่เจมไม่มีแล้วพี่เจมมาทำอะไรเนี่ย โอ้ my
อุ้ย
โอเคไม่ใช่เราสามคน
คือผมไม่เห็นว่าพี่คือผมอาจจะมาช้าไปคือเขาพยายามปิดไฟแล้วก็ปิดประตูห้องนี้แต่ผม ไม่สวนเขาเลยเพราะเขาออกไปทางซ้ายมั้งผมคิดว่านะ
ห้องไหนอะ
ห้องแช่ห้องวิพอนปะ
วีพอนพี่
อ๋อแม่งเอ้ยผมมาไม่ทัน
เอางี้นะคือ
ไม่ต้องมีการฆาตกรรม
คือใครอยู่ไหนบ้าง
ผมอยู่ห้องจรวดครับตอนแรกแล้วตอนนี้ตอนนี้กำลังจะกดอุณหภูมิขวาบน
โอเคเพิ่งมาใช่ไหม
อ่าขวาบนที่ผมห้องมี พี่เจม Tanny พี่โบเต้แต่พี่โบเต้เดินออกมา
กูกำลังไปห้องไฟ
น้องพีรู้ได้ไงอ่ะน้องพีอยู่ตรงไหน
อ๋อหมายถึงต้นเกมพี่ผมมายืนเฝ้า
วัดอุณหภูมิอยู่ทางเข้า
เมื่อกี้ใครอยู่ห้องสแกนบ้างอ่ะ
โอเคแปลว่าน้องพีน่าจะมาจริงเพราะพี่กับแพทอะเข้ามาก่อนสองคนแรกน้องพีเลยไม่เห็นทีนี้ต้องบอกว่าชอนชอนอะตอนนี้ไม่รู้ใครเป็นคนดีหรือไม่ดีบ้างแต่ว่าแต่ว่าแพทกับผมอะเป็นคนดีเพราะเราสแกนกันแล้วสองคนแล้วผมยังผมยังเก็บผมยังเก็บสแกนไว้อยู่ไม่พี่เจมไม่ได้สแกนคือผมจะถามพี่เจมพอดีว่าคือพี่ดูคลิปพี่เต้ที่พี่เต้เป็นเจ้าของบ่อนน้ำมันใช่ไหมตอนนี้พี่เลยจะเป็นเจ้าของ MedBay อ่ะพี่มาทุกรอบเลยพี่มาทำอะไรพี่ไม่มีสแกนพี่มาทำอะไรเนี่ย
พี่เป็นคนอ่ะพี่มาถ้ามาเข้าแก๊งกับพวกที่สแกนแล้วพี่จะปลอดภัยไง
คือ
พี่จะไม่ตายเฟสแรกชัวร์ๆ
ไม่จริงตอนนั้นหนูมีสแกนพี่ก็มาฆ่าหนูในสแกน
ก็เคยลองแต่
ผมอยากรู้ว่าพี่เอฟอยู่ไหนอะ
อยู่ห้องกล้อง
พี่เคยลองทำ
กล้าเติมน้ำมันอยู่เลย
งั้นศพนี้ตัดพี่กาย Patiiz พี่เจม
มันมีหนังเรื่องไหนที่แบบว่าตอนจบเรื่องแล้วนักสืบเป็นคนร้ายเองวะ
อาจจะ
เรื่องแรกสุดไงพี่ที่พี่เอกเป็นอะ
ผมลืมถามว่าใครมีสแกนอีกคนหนึ่งวะ เพราะหนึ่งมันต้องมีสแกนอีกคนหนึ่ง สแกนอยู่กับ impostor วะ เฮ้ยเสียงตึงเกินเสียงตึงเกินผมอยู่กับแพทไว้ก่อน คือยังไงแพทกับผมเราต้องเป็นหูเป็นตากัน
เหมือนว่าจะยังคุยกันไม่จบใช่ไหมเมื่อกี้
นี่โนไปทำไม
พี่
เมื่อกี้หนังรอบเมื่อกี้คือพี่เอกทิ้ง end credit ไปว่าอ้าวยิงก็เหลือ F มาดิ
ตอนแรกถึงถามว่าใครเดินผ่านกล้องบ้างแล้วเห็นไฟกล้องติดไหมพี่ นอกจากที่กล้าพูดว่าเออพี่เอฟอะไรนะกล้า
ไม่ได้สังเกตเลยว่ะว่า
คือไอ้
กล้องติดหรือเปล่า
ที่ผมกดมาแต่ผมไม่อยากให้พี่จานฟุกเนี่ยตายฟรีเหมือนรอบนั้น
ผมอะทำน้ำมันจริงแต่ผมไม่เห็นผมไม่รู้ว่ากล้องอะติดอยู่หรือเปล่า
อืมเพราะว่าถ้าถ้า vision เราเราไม่ได้ไปชิดเราไม่เห็นไฟอยู่แล้วแต่กล้องอะเห็น
เพราะว่าถังน้ำมันมัน
อยู่ตรงชีพจรกับ
มันมีกล้อง
Tanny กล้ากำลังเติมน้ำมัน
งั้นก็เหลือก
ล้าเดินออกจากขวา
เดี๋ยวแล้วพี่เต้อยู่ไหนอะ
แล้วมาเติมน้ำมัน
ดูแอดมินอยู่กับพี่
เต้ดูแอดมินอยู่กับพี่ ตอนแรกพี่ดูชีพจรเสร็จแล้วพี่มันไม่เห็นมีใครตายก็เลยมาดูแอดมิน
เดินเดินออกจากห้องแอดมินไปแต่ไม่ไม่เห็นว่าใครตามไป
ถ้างั้นอ๋อถ้าเดินออกจากห้องแอดมินไปว่าออกทางขวาไปว่า ก็เป็นไปได้ที่จะเป็นน้องพีหรือคนที่อยู่แถวๆนั้นดิ
ผมยังยืนอยู่เลยพี่ไอไอตรงไอเนี่ย
เมื่อกี้ก่อนก่อนก่อนที่จะกดปุ่ม report รอบที่แล้วอ่ะไอตอนผมออกจากกล้องมามันมีคนยืนอยู่ข้างหลังผมแต่ผม
เออสักสี่คนสุดท้ายก็ได้
มากเลย
จะบอกว่า Tanny เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อ
Tanny อยู่กับพี่เอกไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่
ยาวสุดก็น่าจะเป็น Jamezconer
Tanny ไปฆ่าไม่ทัน
ไม่ไม่
เจมอยู่ขวา
ไม่ใช่พี่เจมไม่ใช่พี่เจมพี่เจมอยู่กับผมกับแพทศพนี้ไม่มีทางเป็นพี่เจม
เดี๋ยวมันมีพยานยืนยันที่อยู่ทุกคนได้ยังไงวะ
อ้าวก็เหลือแต่ self report แล้วทั้งนั้นน่ะ
น่าจะเป็น
แล้วเมื่อกี้ใคร report อ่ะ
ไม่ไม่อยู่ห้องกล้องตลอดเวลาจริง
ไม่ไม่ผม
ตอนแรกทำ โอ ทู
แต่แต่แต่ผมสงสัยนะ
ตายนานแล้วไม่ใช่เหรอ
ห้องแอดมินนะ
ไม่ไม่
พี่เอฟบอก
สงสัยเหมือนกัน
มีคนบอกว่า
ไม่ไม่นานไม่นานตายไม่นาน
อันนี้อันนี้เรื่องจริงเลยคือตายไม่นานเว้ยพี่คือตอนที่ผมเจอเขาก็พยายามปิดไฟแล้วก็ปิดห้องอ่ะแล้วผมก็กด report ข้างในห้องอ่ะที่ผมเดินเข้าไปเลย
อืมทำไมรอบนี้มันดูตึงๆนะเพื่อ
คนที่อยู่ห้องแอดมิน
เพื่อไม่ให้พี่จะตายฟรีตอนนี้ข้อมูลมันพอแล้วเว้ยแต่ว่าเรายังแบบตีโจทย์ไม่แตก
impos ไม่ให้กดหรอกเราเนี่ยเชี่ยแพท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 อย่าทิ้งกูเพื่อนแพทมึงอย่าทิ้งกูไม่ได้แพท มึงกับกู เราคู่หูแมงวัน forever
เอาเดี๋ยวพี่จันฟุกตาย
คือเมื่อตกโต๊ะไงอ่ะคือกูจะมีสองคะแนนตลอดสังเกตไหม
มึงว่าพี่ฟุกจะดีใจหรือเสียใจที่เราตกกันรัว
พี่ฟุกพี่ฟุกน่าจะดีใจที่เราพยายามหาความยุติธรรม
ๆอีกมุมหนึ่งคือพี่ฟุกจะบอกกูจะตบอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
เอาเอางี้เอาใหม่เอาใหม่
ตอนนี้ไปภาคภาคสามแล้วตอนนี้
ไอ้ขวาบนเนี่ยมีใครบ้าง
มีผมแพทพี่เจมสามคนที่อยู่ตรงที่สแกนแต่แต่หลังจากนั้นผมไม่เห็นนะ
อันนี้อาที่ผมท่องนะพี่เอกที่ผมมายืนเฝ้ายามนะตอนแรกมีที่เดินเข้าไปนะมีพี่เจมเดินเข้าไปพี่โอเต้เดินเข้าไปไอ้ก้าเดินเข้าไปและเออโอเคแค่นี้แล้ว
ก้า
ไอ้ก้าเดินออกมาคนแรก
ก็เดินออก
ใช่ใช่ก้าเดินออกมาคนแรก
ใช่ใช่
ทำจรวดแล้วผมเดินออกไปคนแรก
พี่โอเต้เดินออกมาคนที่สอง
ผมไปขวาล่าง
ตอนแรกเลย
แล้วก็ลงมาเข้าห้อง
อ่ะมี Tanny ด้วยใช่ไหมพีลืมพูดหรือเปล่า
ผมผมเดินนำหน้าไป
ไม่ชัวร์พี่ผมไม่เห็น
อ่ะแต่รอบรอบแรกน้องพีพูดว่ามี Tanny เข้าไปด้วยนะ
มันไม่มี quest ระหว่างทางเลยเหรอแทน
เป็นไปได้พี่อาจจะไม่มี
วิ่งตรงไปขวาล่างเลยนี่คือมี quest ระหว่างทางเลยเหรอ
พี่พี่สงสัยอะไรคนเนี้ย
แต่ว่าถ้าสมมติ Tanny อยู่ตรงนั้นจริงอ่ะโอกาสจะไปฆ่าตรงนู้นยากมาก
วิ่งไปขวาล่างเลยนี่คือถ้าตายตรง
Tanny จะเป็นแต่ Tanny ไม่ได้ฆ่าศพนี้หรอก
ใช่ศพนี้ Tanny ไม่ได้ฆ่า
เดี๋ยวพี่พี่มาสงสัยผมเนี่ย
ไม่หมายถึงว่าอ้าว Tanny อันนี้เขาพูฟให้จะเอาไหมเนี่ยจะเอาไหมเนี่ยจะเอาหรือเปล่า
เอาเอาเอาครับเอา
เออ
แต่พี่เอฟพี่เอฟพูดถูกใช่ป่ะว่าเออพี่เอกกับ Tanny ดูชีพจรอยู่สองคนจริง
ใช่เห็นเห็น
แล้วก็พี่เต้มาอยู่ตรงโต๊ะแอดมินถูกไหมที่พี่เอกพูด
ศพ weapon เหรอก้า
ไม่แต่ว่า
weapon พี่
พอกดรัวๆไปปุ๊บมัน
ไก่ท่อท่อ weapon ด่านนี้มันโดดไปถึง
ท่อ weapon โดดจากห้องน้ำมันได้โดด
ไม่มาถึงฮ่องกงไม่ถึงใช่
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงมันก็ไม่ใช่
แต่ว่ามันจะออกมาจากข้างๆได้ฆ่าเสร็จแล้วเดินไปเข้าได้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ผมไม่เคยเห็นเอฟในในเกมในเกมนั้นทั้งที่อยู่แอดมินด้วยกัน
อยู่ฮ่องกง
ต่อต่อพี่ฟุ๊ก
ตบตบจนกว่ากูจะตายเอา
จะดีใจที่เราแบบว่าหาความจริง
พยายามให้พี่ฟุ๊กขนาดเนี้ย
โอเคเหมือนแย่งกันอะเหมือนแย่งกันอะ
ได้ฟังซีรีส์เรื่องนี้ไปประมาณเก้าครั้ง ก็ต้องมีประมาณเก้าตุ่ม
อันนี้มีมีใครเอาไอ้พวกกระดานไว้บอร์ดมาเขียนอะไรไหม
ผมผมตอนนี้ทำ present อยู่พี่
สิบแปดนาที
กายลองสรุปมาหน่อยได้ไหมว่าที่เราประชุมมาสามรอบ
ที่ประชุมมาสามรอบอะเดี๋ยวนะศพอยู่ตรงไหนขออีกรอบนึง
weapon ไง
ศพอยู่ weapon นะศพอยู่ weapon แปลว่าเอางี้ถ้าสมมติคนที่เป็นไปได้ที่สุดถ้าน้องพีบอกน้องพียังอยู่อยู่ที่เดิมน้องพีไม่ได้ฆ่าศพนี้แน่อันนี้ไม่ได้บอกว่าใครเป็นไม่เป็นนะแต่เราจะมายืนยัน
ที่เดิมพี่ที่ผมบอกว่าเออผมกดจรวดแล้วผมก็เดินเดินมา
อ่าก็คือเดินอยู่ตรง hallway ตรงนั้นแหละใช่ไหมส่วนก้าคือเติมน้ำมันอยู่ซึ่งพี่เอฟเป็นคนดูกล้องพี่เอฟเห็นก้านี่พูบจริงพี่เอกอยู่กับ Tanny ส่วนพี่
ไอ้ตรงตรงช่วงเวลาที่
ล่าสุดกาย
ตรงช่วงเวลาที่พี่ดูแอดมินอ่ะคือพี่เห็นสองคนอยู่ในห้อง weapon เว้ยแล้วพี่กำลังจะไปแล้วตอนนั้นยังไม่มีคนตายแล้ว
เดี๋ยวนะ
พอพี่กำลังจะไปปุ๊บก้าก็ report ขึ้นมา
แต่ตอนอ๋อแต่แปลว่าตอนที่พี่เอกดูแล้วเห็นสองคนอยู่ใน weapon คือพี่เต้อยู่กับพี่เอกแล้วถูกไหม
ใช่
โอเคถ้างั้นพี่เต้ก็ไม่ได้ฆ่าศพนี้แล้ว Tanny ก็อยู่ขวาล่างอย่างที่ Tanny บอกหรือเปล่าหรือว่า Tanny มาอยู่แอดมิน
อยากจะอยากจะให้มองในมุมนี้ด้วยเผื่อฆาตกรสองคนอ่ะที่แบบเป็นพวกกันอ่ะพูกันเองด้วยนะถ้าสมมติแบบอยู่กันเป็นคู่
พี่เจมมันล่อแล้วแก๊งชนช้อนพี่เจม
ไม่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 คือ
เจม
คือไอ้ไอ้หน้าห้อง weapon มันโดดเข้าห้องน้ำมันได้ถ้าสมมติก้ากับเอฟเป็นคู่กันเงี้ยแล้วพูกันอ่ะ
ไม่พี่ลองฟังไทม์ไลน์ผมดีๆดิผมแบบทำจรวดเสร็จปุ๊บผม
เออเออใช่พี่เจมแต่
ใช่คือไทม์ไลน์
ใช่ก็เหมือนว่าทำจรวดก็จริงก็ใช่
คือเป๊ะจัดเลยนะพี่คือเป๊ะจัดเลยนะผม
แต่ก้าไม่เห็นเลยเหรอว่าว่าใครมันเดินสวนออกไปอ่ะ
ผมผมยืนยันที่ผมจะโหวตตาม sense ตัวเองเหมือนเดิม
พี่แค่นั้นแหละผมใส่แค่นี้ผมไม่มีอะไรนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราตบโหวตกันต่อ
เอาพี่พี่เอ็มโอจนได้เลยนะพี่
เราจะตบตุ่มมาคุยกันต่อไหม
ในที่สุดก็จบซีซั่นแล้วเหรอเนี่ย
ไม่รู้อะ
How to Get Away with Murder ภาคแรกจบแล้ว
ซีซั่นแรกต่อซีซั่นสองยังไง
ผ่านมาผ่านมากี่ อี พี นะสี่สี่หรือสาม อี พี วะ
ซีรีส์คุยกันนี่หว่าเนี่ย
แพทเฮ้ยกล้าตามผมเหรอ ก็ถ้าที่พี่เอกพูดเป็นจริงอะคือมันคิดได้สองแบบว่ากล้าเพิ่งเดินเข้ามาเจอศพหรือกล้าเป็นคนฆ่าแล้วเนียน report ดังนั้นถ้าพี่เอฟไม่ได้เป็นอ่ะคนเป็นมีโอกาสเป็นกล้าเหมือนกัน ถ้าเดินออกมาจากนี่ พี่เอก ผมสแกนให้เสร็จไปเลยไม่มีคนกำลังจะออกมาจากนี่ เฮ้ย ฮะ
ชอบใจ
ไม่ผมไม่เห็นว่ะเมื่อกี้
พี่เอกหายไปไหนวะ
เออผม เออคือขวาบนเยอะมาก อ่ะแล้วก็ในห้องแอดมินเนี่ยมีพี่โปเต้แล้วก็มีคนดูชีพจรคือพี่ Tanny แล้วก็มีผมตรงนั้นผมก็เลยกดปุ่มก่อนผมกลัวผมตาย
ผมว่าจริงๆจริงๆเราไม่ต้องเราเราไม่ต้องโหวตเลยเราใช้ชีวิตกันไปก่อนดีกว่าเพราะตอนนี้ไม่มันยังไม่มีเบาะแสอะไรเพิ่มเราทำ quest ไปเรื่อยๆเพราะ quest quest ผมก็เหลือไม่เยอะละ
ผมถามหน่อยตอนนี้มีใครคิดว่าเราเลือก choice ถูกไปบ้าง
อ่าผมผมไม่แน่ใจว่า choice ถูกไหมเพราะจริงๆคือผมก็ไม่ได้ชัวร์พี่เจมเลยเพราะพี่เจมไม่ได้สแกนด้วย
พี่พี่เอฟก็บอกผมว่าผมแบบดูชีพจรแต่คือแบบว่าไอ้ก่อนนั้นนะผมผมไม่ผ่านเอ่อใครนะพี่โปเต้กับพี่เอกแต่คือไม่ชัวร์ว่าแบบว่าเขาอยู่ตรงแอดมินตลอดหรือเปล่า
แต่ที่ที่ผมรู้สึกอะหน้ากากชอนชอนอะไม่ได้บริสุทธิ์ทุกคน ที่ผมรู้สึก
จะใช่
พี่โอ้โหครึ่งห้องเลยนะพี่ก็กวาดกวาดกวาดทั่วเหมือนกันละ กวาดทั่วอยู่กวาดทั่วอยู่
สงสัยกันไหมพี่
แต่จำจำได้ป่ะรอบที่แล้วมีคนบอกคนหนึ่งบอกเฮ้ยทำไมทุกคนมันมีคนพูฟที่อยู่หมดเลย ก็แสดงว่าน่าจะมีการแบบที่ impostor proof กันเองแหละชัวร์ๆ
พี่พี่เรา
ใช่ใช่
พี่ยังมีพี่มีมุมสงสัย
ไอ้ศพศพศพแรกพี่ไม่สงสัยเต้ว่ะเพราะว่ามันยังไงพี่ว่าไปไม่ทัน ยังไงเต้ไปไม่ทันอยู่แล้ว
คือถ้าถ้าสมมุติเป็นพี่เต้ฆ่าจริงๆอ่ะแปลว่ากล้าไปเจอศพที่พี่เต้ฆ่าแค่นั้นแต่ว่าอันนี้คือถ้าสมมุติว่าตามไทม์ไลน์จริงคือตอนที่พี่เอกดู vital ตอนแรกยังไม่มีศพถูกไหมแปลว่าเพิ่งตายตอนที่พี่เอกไปดูตรง จี พี เอส แล้วซึ่งพี่เต้ก็อยู่ตรง จี พี เอส พี่เต้ไม่มีทางฆ่าศพนั้นทัน
ผมผมผม skip นะผมบอกก่อนเลย
ใครไม่เคยดูเอ่อ How to Get Away with Murder นะครับแนะนำให้ลองไปดูสนุกมากสนุกมากๆเป็นซีซั่นเอ้ยเป็นซีรีส์ที่แบบว่าเวลาดูคือควรตั้งใจดูเพราะว่าถ้าคุณพลาดไปแค่แบบไม่กี่ detail เนี่ยอาจจะทำให้คุณตามเรื่องไม่ทันมันเล่าเรื่องแบบฉับๆๆๆเลยมันมาก ตัวเดินเรื่องเป็น Annalise Keating สนุกมาก พี่เจมส์ ตรงนี้เป็นพี่เต้กับก้า แพทตามมาโอเค quest ใกล้เสร็จแล้วเนี่ย
ซีซั่นสามนะครับ
ว้าว
ขีดเดียวเอง
quest จะเสร็จแล้ว
คือ
quest ผมหมดแล้ว
พี่เพิ่งนึกขึ้นได้อีกอย่างหนึ่งว่ะ
เหลือขวาล่าง quest
คือตอนที่พี่ดูชีพจรในห้องอ่าไม่ใช่ดู จี พี เอส ในห้องแอดมินใช่ป่ะแล้วพี่เห็นอ่าสองคนอยู่ในห้อง weapon จากนั้นพี่ก็รีบไปดูเลยเพราะพี่เกรงว่าจะมีการฆ่าตายเกิดขึ้นเสร็จแล้ว พี่ไปถึงอ่ะประตูมันปิดเว้ย สแกนอยู่ขวาบนเหรอ ห้อง weapon ชิบหายแล้วมีคนตายแน่เลยห้อง weapon เชื่อผม ไปดูแป๊บ นี่ไงอันนี้ปุ๊บฆ่าเสร็จเฮ้ย
โอเคไม่ใช่เราสามคน
คือผมไม่เห็นว่าพี่คือผมอาจจะมาช้าไปคือเขาพยายามปิดไฟแล้วก็ปิดประตูห้องนี้แต่ผมผมไม่สวนเขาเลยเพราะเขาออกไปทางซ้ายมั้งผมคิดว่านะ
ประตูมันปิดประตูห้อง weapon มันปิดพี่ก็เลยสงสัยว่าแล้วกล้า report ได้ไงวะ
ไม่คือ ไทม์ไลน์ผมอ่ะพี่ ผมบอกไปแล้วจะว่าผมไฟจรวดแล้วก็ไปน้ำมันต่อและผมก็จะมายิง weapon คือผมวิ่งเข้ามาเลยผมวิ่งเข้ามาปุ๊บแล้วประตูอ่ะไฟมันดับก่อนแล้วประตูก็ปิดตามเลยแล้วผมก็เห็นศพอยู่ข้างใน นั่นแหละพี่
อ๋อคือกล้าเข้าไปก่อน
ก็คือผมเข้ามาแบบแบบ
เข้ามาก่อนคนตายอ่ะเหรอเข้ามาก่อนผู้ตายถูกไหม
ใช่เขาแต่ผมไม่เห็นคนนะก็คือเขาอ่ะวิ่งออกไปแล้วแล้วเขาก็ปิดไฟแล้วก็ปิดประตู
เหมือนเขาฆ่ากล้าฆ่าพี่ฟุกในห้องที่
ใช่
อ๋อคือ
วิ่งออกไป
คือจังหวะแบบ
ปิดไฟแล้วก็ปิดประตู
อ๋อคือเหมือนกล้ากล้าแบบแทรกเข้ามาก่อนประตูจะปิดเหมือนในฉากหนังใช่ไหม
ไม่เห็นใครเลย
อ้าวแสดงว่า
กล้องอยู่เลยอ่ะ
ผมดูกล้องอยู่เมื่อกี้พี่ยังไม่ได้ทำ quest เลยนะพี่
quest พี่เสร็จหมดแล้ว
คนละหมัดสาม
เออจริงเกมนี้โคตรมัน
คือผมนะ
ผมเชื่อพี่จารฟลุ๊คก็มันด้วย
ผมว่าทำ quest เสร็จแล้ว
quest พี่เสร็จหมดแล้วตอนเนี้ย
ผมก็ทำเสร็จตั้งนานแล้วพี่
quest สุดท้ายที่พี่เอกทำคือ quest อะไรเหรอ
quest ขวาล่างเดี๋ยวผมทำ quest
พี่พี่พี่เอก quest สุดท้ายที่พี่ทำคือ quest อะไร
น้ำน้ำบ่ออยู่สัก
quest ไอ้ต้นไม้ไง
ใช่ใช่
โอเค เฮ้ย quest ผมหมดแล้วเนี่ย เชี่ยไม่ทำเชี่ยอะไรกันแล้วอยู่แอดมินให้หมดเลยไอ้สัส แอดเราเป็นแก๊งชอนชอนคนดีเราคือชอนชอนสีขาว ไว้ชอนชอน เต้ลงล่าง แอดมานี่ Oh shit เฮ้ยพี่เต้กลับมาแล้วเหรอเฮ้ยเสร็จไวจัง เป็นไปได้เหรอ ศพที่ไหนครับ
ในที่สุด
ก่อนอ่าก่อนหน้าที่พี่จะลงไปขวาล่างอ่ะ พี่เจออุ้ยเอฟก็ตายเอฟโนพี่เจอกายกับแพทใช่ปะ
ใช่
ไอชอนชอนอ่ะ
ใช่
ห้องตัวแอดมินอ่ะ
ใช่
แล้วพี่ก็เดินไปขวาล่างตอนนั้นเจอเจมยังอ่ะ
ผมไม่เห็นพี่เจมนะ
ไม่เห็นพี่เจมเลยพี่
แสดงว่า ไอเจมเดินมาหลังจากที่พี่ลงไปทำ quest ขวาล่างซึ่งทำเสร็จแล้วแล้วก็เดินเดินเข้ามาหลังจากที่กายกับแพทเดินออกไปแล้วก็มีคนมาฆ่า
ตรงโต๊ะเหรอ
คือศพศพเพิ่งตายเลยพี่พี่อยู่ไวท์ทอล
เอ้าเชี่ย
ถ้าศพเพิ่งตายพี่พี่ผมพูดไปกล้าแล้วไม่ใช่กล้าแล้วกล้าอยู่หน้าห้องไฟกับผมเมื่อกี้เดินสวนกันพี่
อืมอันนี้ศพตรงไหนนะ
ตรงโต๊ะแอดมินเลยครับที่ดูเพราะว่าผม
โต๊ะ
คือ
ไปทำ
โต๊ะแอดมินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหพี่แม่ง ดูไม่ทันหรอว่าใครตอนแรกอ่ะมันมีคนอยู่หน้าหน้าชีพจรเว้ยแล้วใครเดินไปตรงตรง ตบปุ่มไม่รู้อ่ะพี่มองไม่ทัน
แต่ที่แน่ๆพี่เต้พี่เต้ลงไปขวาล่างจริงแล้วก็หายไปพี่เต้ไปทำ quest อะไร
หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเคดังนั้นเวลาเวลา make sense อยู่แล้วพี่ก็เดินกลับมาแล้วก็เจอศพอยู่ตรงโต๊ะซึ่งผมผมกับแพทอะแอบอยู่หลังไอ
หนูอ่านหนังสืออยู่
ใช่โอเคมึงใช้คำว่าอ่านกูอ่านด้วยก็แล้วกัน
อันนี้คืออ่านอยู่แต่
ใช่คือศพอยู่ใกล้มากแต่คือไม่ไม่คิดจะเดินไปเช็คเลยเพราะว่ากะจะรอให้เกิด something ก่อนแล้วเราค่อยมาหาหลักฐานกันต่อทีนี้ใครอยู่ตรง vital บ้างถ้าน้องพีพูก้าแปลว่าอยู่ด้วยกันที่อื่นใช่ไหม
มีพี่แต่ว่า
ผมเป็นคนแก้ไฟแล้วผมเดินออกมาเจอก้าหน้าห้องไฟ
โอเคถ้างั้นก้าไม่น่าจะฆ่าศพนี้ทัน
มีพี่แต่ก่อนหน้านี้มีคนนึงแต่พี่เดินมาดูไม่ทัน
ถ้างั้นก็เหลือ Tanny แล้วอะ
มันมันเหลือ Tanny คนเดียวแล้ว
ผมอยู่ห้องไฟไฟพี่
ไม่ก็ได้มั้งใกล้เสร็จแล้วอ่ะพี่ผมไม่รู้
จริงจริง
ผมควรทนฆ่ามากเลยอ่ะ
พี่ Tanny ใครจะฆ่า Tanny ได้อ่ะ
อ่า skip ผมเหลือ quest สอง
skip quest ผมเสร็จหมดแล้ว
Tanny อยากฆ่าใครก็หมูล็อกไปแล้วกันพูดแค่นี้
ชอนชอน
ในรอบปีทุกคน skip อย่างพร้อมใจ
เชื่อแบบมันสัตว์เกมนี้คือ Analyst Cheating
ต้องเล่นอย่าง
เกมนี้แม่งโคตรนาน
อันนี้แม่งมันจัดเลยอะ boss fight สัสสัส
มันทุกคนยกเว้นพี่ฟุกกับผมว่า
ผมว่าไม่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  Tanny กับพี่เอก เพราะพี่เอกสามารถ make ได้ไงว่าเออศพเพิ่งตายเลยพี่ดู vital อยู่อะไรอย่างงี้ก็ได้เพราะไม่มีใครพูดพี่เอกตรงนั้นเพราะพี่เอกดูจริงแต่ผมคิดว่าพี่เต้น่าเชื่ออยู่นะ พี่เต้ เฉลยพี่เต้ self report สัทธาเลยเนี่ย
เย้
Tanny
ใครเป็นอ่ะคนใครเป็นวะพี่
ไอ้ Tanny มันเป็น
พี่
ในที่สุดก็ชนะด้วยการทำ
ช่วยสื่อ Tanny
Tanny กับน้องพีเหรอ
พี่เหรอเนี่ยเดี๋ยว
พี่กูไม่ไหวจริงกูฆ่าทีละคนแบบอันแรกก็ปวดหัวแล้ว
Tanny มันมันยากเว้ยกูบอกให้
My blow
เจี๊ยบพี่ฟุกหลับไปแล้วพี่ฟุก
เย้
ไม่พี่ไปพี่ไปเล่นพี่ลงแรง
ไปไม่รอดไอ้รอดรอดรอด